โอเคค่ะใบงานเก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเรียนเนื้อหาของวันนี้กันก่อนสวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับซินโอ๊คสวัสดีครับ เด็กๆค่ะวันนี้วันอะไรคะ
เลิก
หืม
วันอังคารวันอังคารครับ
ค่ะวันนี้วันอังคารที่เท่าไหร่เอ่ย จำได้
11ครับ
11เดือนมกราคมพศอะไรคะพศอะไรคะ
65ครับ
ใช่ค่ะ2565เนาะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยของอะไรนะ จำได้ปะวันนี้วันอังคารละ
หน่วยของอะไร
มิติสัมพันธ์
เราเรียน
มิติสัมพันธ์ครับ
ไอชี้อย่าถามแม่ดิจำให้ได้ดิ เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเนื้อหากันต่อเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยของมิติสัมพันธ์เนาะ เอาละค่ะ มาดูกัน
สัมผัสนะไม่ใช่สัม
หน่วยการเรียนรู้มิติสัมพันธ์ของสัปดาห์นี้นะคะวันนี้ เราจะ มาเรียนในเรื่องของ
อ๋อที่มึงเรียนไป
เดี๋ยวก็โดนกันแน่
การเปรียบเทียบใกล้ไกลของระยะทางนะคะใกล้กับไกล
สนใจ
เอาละใกล้กับไกลวันนี้ การเปรียบเทียบนะคะคือการกระทำและผลกระทบของการเปรียบเทียบนั่นคือ การสังเกตความแตกต่าง ความคล้ายคลึงกันระหว่างสององค์ประกอบขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นคน วัตถุ สถานที่หรือสิ่งต่างๆนะคะ คุณค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะครูจะให้เด็กๆรู้จักกับคำว่าใกล้กับไกล ดูนะ
ใช่
โอ้ย ในภาพนี้มีอะไรบ้างคะ
นอนอะไร เป็นอะไร
ในภาพนี้มีกระต่ายสองตัว ที่ถ่ายรูปกับแปลงแครอทเด็กๆเห็นแปลงแครอทด้านหลังไหมคะ
เห็นครับ
มันเหมือนกัน แต่มันแตกต่างที่กระต่ายแต่ละตัวละแปลงแครอท เด็กๆตอบได้ไหมคะว่ากระต่ายตัวไหนอยู่ใกล้แครอทมากกว่ากัน เบอร์อะไรคะ
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งใช่หรือเปล่านะ ลองดูนะคะ ดูระยะทางระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ถูกต้องค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ สังเกตตรงรอยประ อันไหนสั้นกว่าคะ เบอร์หนึ่งเพราะฉะนั้นเบอร์หนึ่งอยู่ใกล้แครอทมากกว่าเบอร์สองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่คือการเปรียบเทียบระยะทางที่วัดได้ เบอร์หนึ่งไกลเบอร์สองทำไมคะ
อะไร
เบอร์สองไกลชี้ดูก่อนนะ สัตว์หมายเลขใดอยู่ใกล้บ้านมากที่สุดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งตัวอะไรคะ
เบอร์หนึ่งเสือครับ
เบอร์หนึ่งเสือเบอร์สอง
เบอร์สองช้างครับ
เบอร์สองช้างเด็กๆคิดว่าสัตว์ตัวไหนอยู่ใกล้บ้านมากกว่ากันคะ
ช้างครับ
ช้างนะคะเห็นไหมคะระยะ คุณครูตีเส้นไว้ด้วย เบอร์สองใกล้กว่า จากระยะใกล้ไกลกันแล้วนะคะทีนี้ ลองมาเปรียบเทียบระยะของสิ่งต่างๆจากตรงนี้ดูนะคะเอาละ เขาบอกว่าให้เด็กๆเปรียบเทียบสิ่งของใกล้และไกล ดูนะคะ
ไม่ได้
ใครยืนอยู่ใกล้โรงเรียนมากกว่ากันคะคนไหนเอ่ย
ผู้ชายครับ ผู้ชายครับ
ผู้ชายนะอันนี้คนนี้เบอร์หนึ่ง เด็กผู้หญิงที่คาดผมขาวเบอร์หนึ่งเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงคนนี้เบอร์สอง เด็กผู้ชายคนนี้เบอร์สามค่ะ ใครอยู่ใกล้โรงเรียนที่สุดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
เบอร์สามครับ
เบอร์ไหนคะ
เบอร์สามครับ
เก่งมากค่ะเบอร์สาม แล้วเบอร์ไหนอยู่ไกลที่สุด
เบอร์หนึ่งครับ
ใช่
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง ไกลที่สุดค่ะทีนี้มาดูกันต่อข้อต่อไป ใครอยู่ไกลชิงช้า
หนึ่ง
ไกลนะคะมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองใครอยู่ไกลชิงช้ามากกว่ากัน
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งอยู่ไกล เบอร์ไหนอยู่ใกล้คะ
เบอร์สองครับ
เบอร์สองครับ
ช้าง ใช่ค่ะเบอร์สองอยู่ใกล้อ่ะข้อต่อไป สัตว์หมายเลขใดอยู่ใกล้สระน้ำ เบอร์หนึ่งตัวอะไรคะเบอร์หนึ่งตัวอะไร
เบอร์หนึ่งกระรอกครับ
เบอร์สอง
ลิงครับ
ใครอยู่ใกล้สระน้ำคะ
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งกระรอกอยู่ใกล้สระน้ำเก่งมากค่ะลิงทำไมคะ
ลิงอยู่ไกลครับ
ใช่ค่ะลิงอยู่ไกลเอาละต่อไป มีช้างสองตัวมีช้างเบอร์หนึ่งกับช้างเบอร์สอง คุณครูจะถามว่า ช้างตัวไหนอยู่ไกลจากต้นแอปเปิลคะ
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งไกลต้นแอปเปิลมากกว่าช้างเบอร์
สองครับ
ใช่ค่ะช้างเบอร์หนึ่งอยู่ไกลต้นแอปเปิลมากกว่า เอาละค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้เด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับอะไรคะ คุณครูสอนเรื่องอะไรเนี่ยวันนี้
มิติสัมพันธ์ครับ
มิติสัมพันธ์เกี่ยวกับ อะไรคะวันนี้ เล็กใหญ่
เท่ากันครับ
เล็กใหญ่ป่ะ วันนี้คุณครูสอนเล็ก
ใกล้กันครับ
ใช่ค่ะวันนี้คุณครูสอนใกล้ไกลเล็กใหญ่คุณครูสอนไปเมื่อวานแล้ว วันนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆวาดภาพที่มีการเปรียบเทียบใกล้กับไกล แล้วระบายสีค่ะยกตัวอย่าง เอาละ คุณครูมีลูกอมอยู่หนึ่งอัน
แม่
มดตัวนี้ทำไมคะ
ตอบได้ไหม
มดครับ
มดตัวนี้ใกล้หรือไกลกับลูกอมของคุณครู
ใกล้ครับ
มดตัวนี้ใกล้แล้วมดตัวนี้ล่ะ
ไกลครับ
ใน
ไกลใช่แล้วค่ะมดตัวนี้ใกล้ลูกอมมากกว่ามดอีกตัวหนึ่ง ทำแบบนี้เลยค่ะใกล้กับไกลแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แต่วาดอย่างอื่นนะ อย่าวาดลูกอมนะอย่าวาดลูกอมกับมดนะอาชีอยากวาดอะไรครับ
วาด
วาดอะไร
วาดบ้านครับ
ได้ค่ะวาดบ้านกับเด็กก็ได้คนไหนใกล้คนไหนไกลซินโอ๊กซินโอ๊กจะวาดอะไรดีครับ
มด
มดกับ ไม่เอาไม่วาดมดสิวาดอย่างอื่น
ผีเสื้อ
อะไรนะคะ
กับดอกไม้ ผีเสื้อกับดอกไม้ครับ
ได้ค่ะผีเสื้อก็จะต้องมีผีเสื้อตัวที่อยู่ใกล้กับผีเสื้อตัวที่อยู่ไกล อะตอมจะวาดอะไรคะ อะตอมวาดอะไรดีคะ เปิดไมค์แล้วตอบค่ะอะตอม อ่ะอาชิลงมือเลยครับ บ้านใช่ปะก็ต้องมีบ้านมีดอกไม้
ครับผมว่าผม
ให้คุณครูรอดูไหมคะ ชี้ให้คุณครูรอดูป่ะหรือจะรอส่งในไลน์
รอส่งในไลน์ครับ
ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะ วาดเองนะ ไม่ให้รอดูหรอคะวันนี้
ครับ ครับ
อ่ะโอเคได้ค่ะงั้นเดี๋ยวคุณครูจะส่งภาพนี้เข้าไปให้ในกลุ่มไลน์นะคะ เขียนใกล้กับไกลแล้วก็เขียนชื่อของเด็กๆด้วย โอเคปะ
โอเคครับ
เอาละค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเด็กๆไปตั้งใจทำงานนะคะ เดี๋ยวคุณครูรอดูในกลุ่มไลน์เนาะ วาดภาพแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะใกล้กับ อะไรคะวันนี้
ไก่กับไก่ครับ
ใกล้กับไก่โอเคค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูบอมไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆตั้งใจทำงานนะคะสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ